หนังสือ The Success Principles เขียนโดยแจ็คแคนฟิลด์คือหนึ่งในหนังสือพัฒนาตนเองที่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางทั่วโลก หนังสือเล่มนี้รวบรวมหลักการความสำเร็จมากกว่า หกสิบ ข้อ ที่ผู้เขียนได้เรียนรู้จากการสัมภาษณ์และศึกษาคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต ทั้งในด้านธุรกิจ การศึกษา กีฬา และชีวิตส่วนตัว พร้อมถ่ายทอดออกมาเป็นหลักการที่ผู้อ่านสามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน บทสรุป หนังสือ The Success Principles วิธีขโมยความสำเร็จจากอนาคต โดยแจ็คแคนฟิลด์ ความสำเร็จไม่ใช่สิ่งลี้ลับ มันคือผลลัพธ์ของกฎธรรมดาที่คนธรรมดาทำอย่างไม่ธรรมดา แจ็คแคนฟิลด์เริ่มต้นหนังสือเล่มนี้จากคำถามว่า ทำไมคนบางคนถึงประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่อีกหลายคนพยายามแทบตายก็ไม่ไปไหน เขาจึงรวบรวมหลักการความสำเร็จจากคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลก แล้วพบว่าทุกคนล้วนมีกฎทองร่วมกันบางอย่าง หนังสือเล่มนี้คือการเปิดเผยกฎเหล่านั้นอย่างตรงไปตรงมา โดยมีทั้งกรณีศึกษาเรื่องเล่าจริง และเทคนิคการนำไปปรับใช้ แนวคิดหลัก หก ข้อจากหนังสือ รับผิดชอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ต่อชีวิตของตัวเอง ชีวิตคุณจะไม่เปลี่ยนถ้าคุณยังโทษสิ่งรอบตัว แจ็คยืนยันว่าคนที่ประสบความสำเร็จจะไม่โทษโชค ดวงหรืออดีต พวกเขาเลือกที่จะรับผิดชอบเต็มร้อยกับสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะนั่นคือจุดเริ่มต้นของอิสรภาพและพลังในการเปลี่ยนแปลงชีวิต ถ้าสิ่งใดในชีวิตคุณยังไม่ดีขึ้น แปลว่าคุณยังไม่ยอมรับผิดชอบกับมันเต็มที่ มีเป้าหมายชัดเจนและเขียนมันลงไป ผู้เขียนพบว่าคนที่ประสบความสำเร็จเกือบทั้งหมด เขียนเป้าหมายของตัวเองอย่างชัดเจน และอ่านมันซ้ำๆทุกวัน การเขียนทำให้เป้าหมายกลายเป็นคำมั่นสัญญากับตัวเอง ไม่ใช่แค่ความฝันลอยๆ นอกจากนี้การเขียนเป้าหมายยังช่วยกระตุ้นจิตใต้สำนึกให้ทำงานร่วมกับเรา โดยจะเริ่มมองหาโอกาสและไอเดียที่เกี่ยวข้องกับเป้าหมายนั้นอย่างอัตโนมัติ ลงมือทำแม้ยังไม่สมบูรณ์ หลายคนรอให้ทุกอย่างพร้อมก่อนถึงจะเริ่ม แต่คนสำเร็จเริ่มแม้จะยังไม่พร้อม แล้วค่อยปรับ ปรับและปรับต่อไป พวกเขารู้ว่าการลงมือทำคือครูที่ดีที่สุด แจ็คเล่าว่าหลายคนพลาดโอกาสสำคัญในชีวิต เพราะมัวแต่รอให้สถานการณ์เหมาะสมก่อน เขาจึงสอนให้เริ่มเล็กๆ อย่างสม่ำเสมอ เพราะการกระทำเล็กๆ ที่ถูกต้องซ้ำๆ จะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ในที่สุด ล้อมรอบตัวเองด้วยคนที่มีพลังบวก สิ่งแวดล้อมคือพลังเงียบที่ส่งผลต่อพฤติกรรมและทัศนคติ แจ็คแนะนำให้เราสร้างทีมสนับสนุน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่ให้กำลังใจ หรือที่ปรึกษาที่เตือนเราในวันที่ลังเล เขายังแนะนำให้หลีกเลี่ยงคนที่บั่นทอนกำลังใจ เช่น คนที่ชอบดูถูกความฝัน หรือล้อเลียนการเริ่มต้นเล็กๆ เพราะพลังลบจากคนเหล่านี้อาจกลายเป็นอุปสรรคโดยไม่รู้ตัว เปลี่ยนคำว่า เป็นไปไม่ได้ เป็นจะทำอย่างไรให้เป็นไปได้ คนทั่วไปหยุดที่คำว่าทำไม่ได้ แต่คนสำเร็จถามต่อว่า ถ้าจะให้ได้ต้องเปลี่ยนตรงไหน นี่คือความแตกต่างของคนที่ยอมแพ้กับคนที่หาทาง แนวคิดนี้คือการฝึกสมองให้คิดเชิงสร้างสรรค์ ไม่ใช่คิดเชิงปิดกั้น เมื่อเราถามว่าจะทำยังไงให้ได้ เราจะเริ่มมองเห็นทางเลือกใหม่ๆ ที่ไม่เคยคิดมาก่อน ฝึกความกตัญญูและความเชื่อมั่น แจ็คพบว่าคนที่ประสบความสำเร็จสูงสุด ไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด แต่คือคนที่ซาบซึ้งในสิ่งที่มี และเชื่อว่าเขาจะไปถึงจุดหมายแม้ยังไม่เห็นทางชัดเจน เพราะพลังของความรู้สึกขอบคุณและศรัทธาในตัวเอง คือแรงผลักดันที่ทรงพลังที่สุด เขาแนะนำให้ฝึกจดบันทึกสิ่งที่รู้สึกขอบคุณในแต่ละวัน และเตือนตัวเองว่าเคยผ่านอุปสรรคอะไรมาบ้างแล้ว เพื่อเสริมความมั่นใจว่าฉันก็ทำได้อีก บทสรุป The Success Principles คือการยืนยันว่าความสำเร็จไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือผลลัพธ์ของการทำสิ่งที่ถูกต้องซ้ำๆอย่างต่อเนื่อง หนังสือเล่มนี้ไม่เพียงบอกหลักการ แต่ยังบอกวิธีฝึกฝนอย่างชัดเจน เหมือนเป็นแผนที่ที่ช่วยให้คุณก้าวจากจุดที่ยืนอยู่ ไปสู่ชีวิตที่คุณอยากเป็น ถ้าคุณเชื่อในความฝันและเลือกลงมือทำแล้วฝึกคิด พูด และทำในแนวทางของคนสำเร็จ ความสำเร็จก็จะค่อยๆ ขยับเข้าหาคุณแบบไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ สุดท้ายนี้แจ็คแคนฟิลด์ฝากไว้ว่า ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปก็ต่อเมื่อคุณตัดสินใจจะเปลี่ยนและลงมือทำซ้ำๆโดยไม่ยอมแพ้ หากคุณลงมือเพียงวันละนิด วันหนึ่ง คุณจะยืนอยู่ในจุดที่คุณเคยคิดว่าเป็นไปไม่ได้